โอเคครับทุกคน แล้วก็วันนี้นะครับ เราก็จะมาบอกเวลาการเกิดของร้านค้าธรรมดากับร้านค้าลับนะครับทุกคน แล้วก็เราก็จะมาบอกวิธีการฟาร์มเพชรให้ได้เพชรเยอะๆนะครับ จะเป็นวิธีไหนนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย ไปกันเลยครับ
อี วี Robux Shop ร้านบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และยังมีบริการกด game pass ด้วย rate แปลกอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits แบบ King Legacy map All Star map Anime Fighter และ map อื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ
โอเคสวัสดีครับทุกคน ก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้นะครับพบกับผม Tommy Jung นะครับทุกคน แล้วก็ใครเข้ามาดูแล้วนะ รบกวนช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดด้วยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเนาะ เดี๋ยวเราบอก บอกเวลาจุดเกิดร้านค้าธรรมดาก่อนนะครับ ร้านค้าธรรมดานะครับ ทุกคนจะเกิดในเซิร์ฟนะครับ ทุกๆ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า นาทีถึง หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีนะครับ ทำไมผมถึงรู้ใช่ไหม เพราะว่าผมทดสอบแล้วนะ ผมทดสอบการ on เซิร์ฟ V นะครับทุกคน ผม on เซิร์ฟ V อยู่ประมาณ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า นาที ร้านค้าตรงนี้มันเกิดนะครับทุกคน ใช่ ถ้าเป็นเซิร์ฟธรรมดานะครับ อันนี้เราต้องดู ดูเวลาด้วยนะว่าร้านค้าที่แล้วมันเกิดกี่โมง แล้วก็ตีไป ตีเวลาไปอีก หนึ่งชั่วโมง สิบห้า นาทีถึง หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ ผมทดสอบทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วอีกอย่างนะครับ มันมีร้านค้าอีกร้านค้าหนึ่งเนาะ นั่นก็คือร้านค้าลับนะครับ ร้านค้าลับนะครับ จะเกิดตรงนี้เนาะ หลายๆคนนะครับ ก็จะบอกว่าร้านค้าลับตรงนี้จะเกิดตอนบ่ายโมงกับตีหนึ่งนะครับ มีสองเวลาเท่านั้นอ่า แต่ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ทุกคนของผมนะ มันเกิดเวลาแปดโมงนะครับ ทุกคนตรงนี้เนาะ เวลาแปดโมงเลยนะครับ มันขึ้นมานะครับ ตอนนั้นนะ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่าย ไม่ ไม่ได้ถ่ายรูปไว้เนาะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ มันเกิดตอนเวลาแปดโมงเลย อันนี้นะครับ มัน มันก็แน่นะครับว่าเกิดตอนบ่ายโมง แล้วก็ตีหนึ่งแต่ตีหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ว่าจะเข้าเซิร์ฟ V เซิร์ฟธรรมดามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ จุดเกิดร้านค้าลับตรงนี้เนาะ ผมขอบอกว่าร้านค้าลับนี้นะ มันจะเกิดทุกๆ เจ็ด เจ็ดชั่วโมงถึงสิบชั่วโมงอะครับ ประมาณ ประมาณนี้เลยเนาะ ของเซิร์ฟนะครับ ของเซิร์ฟหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟ V ผมลอง on ถึง ถึงบ่ายโมงนะครับทุกคน มันไม่เกิดนะ มันไม่เกิดนะครับ มันไม่เกิดให้เลย มันไม่เกิดให้เลยเนาะตรงนี้นะครับ ตอนบ่ายโมงนะครับ ตีหนึ่งเหมือนกันมันก็ไม่เกิดเนาะ หรือว่ามันอาจจะมี delay นิดนึงนะครับ แล้วอีกที่หนึ่งนะครับทุกคนสิ่งที่ร้านค้าลับจะเกิดนั่นก็คือใน Trading World นะครับ Trading World นะครับทุกคนก็คือเราต้องใช้หนึ่งล้านเพชรนะครับ เพื่อจะเข้าไปในนี้เนาะ โอเคนะครับ ร้านค้าลับก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน ส่วนร้านร้านค้าธรรมดาก็เกิดหนึ่งชั่วโมงถึง หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วส่วนร้านค้าลับที่เป็นสีม่วงๆนะ มันอาจจะเกิดประมาณเจ็ดชั่วโมงถึงสิบชั่วโมงก็ได้นะ มันอาจจะไม่เกิดประมาณบ่ายโมงแล้วก็ตีหนึ่งนะ บางทีมันไม่ตรงนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ โอเคครับทุกคนต่อไปวิธีการฟาร์มเพชรนะครับ หลายๆคนนะครับก็จะมีวิธีการฟาร์มเพชรที่แตกต่างกันไปเนาะ บางคนนะครับก็จะฟาร์มเพชรด้วยการเอาตัวที่ damage น้อยๆไปฟาร์มนะครับ เอาไปตีไว้เนาะ แล้วเพชรมันก็จะเด้งออกมาเองนะครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งหลายๆคนนะครับก็จะตีพวกเงินพวกนี้ พอตีเสร็จใช่ไหมมันก็จะมีเพชรออกมาเนาะ แล้วส่วนวิธีของผมนะครับ ทุกๆคนอาจจะงงเนาะพี่ทำไมพี่มีเพชรเยอะจัง เพชรพี่เอามาจากไหนเรื่อยๆหรอ ผมใช้วิธีการซื้อเพชรครับทุกคน ผมไม่ได้ซื้อเพชรจากในเกมนะ ถ้าเป็นในเกมนะครับทุกคนมันค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยนะครับ ดูสิทุกคนเห็นปะ สิบเอ็ด ล้านตั้ง สี่พันห้าร้อย Robux เลยนะ แต่ว่าผมใช้วิธีการซื้อเพชรจากในกลุ่ม Pet Simulator นะครับ จากเฟซนะ ใช่ ผมซื้อมานะครับ หนึ่ง บี บี ละ เก้า บาทเองนะครับ มันอาจจะมีถูกกว่านี้นะ ใช่ วิธีการซื้อเพชรของผมแบบนี้เลย ผมจะไม่มานั่งฟาร์มนะครับ ทุกคนให้เหนื่อยนะ ใช่ เราลงทุนนิดนึงนะ มันแค่ เก้า บาทเองนะครับ ส่วนน้องๆบางคนไม่มีเงินใช่ไหม ผมแนะนำนะ เอาตัวที่ damage น้อยๆนะครับ ไปสุ่มให้ได้ buff diamond นะครับ ใช่ สุ่มให้ได้ buff diamond คือ diamond V นะ ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็เอามาตีเพชรนะครับ damage ต้องน้อยนะครับ แล้วก็ตัวต้องตีเร็วนิดนึงเนาะ คือผมแนะนำนะ เป็นตัว ตัวนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราขอไปโลกหนึ่งก่อนนะ ตัวนี้เลยนะครับทุกคน เอ่อ ตรงนี้นะครับ แปดสิบ เอ็ม ตรงนี้เลยนะ ตัวพวกนี้นะครับ จะตีเร็วมากๆเลยนะ นี่เลย ไอตัว สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ พวกนี้เนาะ ไอตัวนี้จะเป็นตัวที่ตีเร็วมากๆเลยนะ แต่ก่อนผมก็ใช้วิธีนี้เนาะ เว- เวลาการฟาร์มนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันกินเวลาชีวิตมากๆเลยนะ ผมเลยเลือกวิธีการเติมนะครับทุกคน โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคน รบกวนช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเนาะ ถ้าติดตามแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย